สวัสดีจ้า วันนี้แม่นุ้ยจะทอดปลานิลนะคะ ทอดปลานิลแล้วก็ทำน้ำจิ้มนะคะ ใส่2ตัวเลย พลิกด้านนะคะ เดี๋ยวมาดูตอน ปลาสุกอีกทีนึงนะคะ น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยนะคะ ได้แล้วตักขึ้นใส่จานเลย น่ากินไหมคะ โอ๊ยตักยาก เป็นไงคะปลาทอด ต่อไปเรามาตำ น้ำจิ้มกันนะคะ ใส่กระเทียม พริก รากผักชี แล้วก็โหระพานะคะ ใส่ไปเลย ตำเลย น้ำตาลทราย น้ำปลา ผงนัวนะคะ นิดหน่อยพอ เสร็จแล้วใส่น้ำมะนาว น้ำเยอะมากเลย ปลาทอดน้ำจิ้มสามรสนะคะ ง่ายๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยเลยทุกคน เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้ม น่ากินไหมคะ ปลาทอดค่ะ กับน้ำจิ้มสามรส น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า